สำบายดีเนาะกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวลาวสิมาเว้าเรื่อง สินค้านำเข้า ประเทศลาวเนาะมี ประเทศใดแด่เนาะแต่มื้อนี้สิมายกสามประเทศเนาะที่ ประเทศลาวนี่นำสินค้าเข้ามา หลายที่สุดเนาะที่มาสวมใส่ในประเทศลาวเนาะบ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าเครื่องอะไหล่รถไถนาหรือว่า เครื่อง อุปกรณ์แบบว่าก่อสร้างเนาะ ที่บ่าวมิงสิมาเว้าเนาะให้พี่น้องเราได้รับได้ชมเนาะ สิมายกประเทศต้นๆเนาะหนึ่งแม่นประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยนี่ลาวนี่นิยม ใช้สินค้านี่แม่นประเภท เครื่องดื่มเนาะ หนึ่งแม่นเครื่องดื่มสองแม่นเสื้อผ้า สามแม่น เครื่องก่อสร้างเนาะ เครื่องก่อสร้างนี่แม่นว่าอันดับต้นๆเลยเนาะที่ลาวเรานี่นำสินค้าจากประเทศไทยนี่ เข้ามานี่ เกือบฮอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ ลาวนำสินค้าจากประเทศไทยนี่เกือบฮอดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ประเภทเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างนี่ จะหลายกว่าหมู่เนาะ ประเภท หรือว่า รถประเภทเครื่องจักรเนาะหรือว่าเครื่องกลจักรเนาะก็ลาวเราก็นิยมนี่นำใช้นี่ของไทยนี่หลายเนาะ ประเทศที่สองนี่แม่นว่าแม่นประเทศจีนเนาะประเทศจีนนี่แม่น ลาวก็นำสินค้าจากประเทศจีนนี่หลายเนาะ หนึ่งนี่แม่น รถ ประเภทรถจักรเนาะ สองแล้วก็เครื่องอะไหล่ รถไถนาเนาะ หรือว่ารถไถนาเนาะที่ลาวเรานี่นิยม ใช้รถ จีนเนาะรถไถนาเนาะที่ นำเข้าจากประเทศจีนเนาะ ประเทศที่สามแม่นประเทศ vietnamm ประเทศ vietnamm นี่ส่วนหลายนี่จะ แม่น นำเข้าสินค้าประเภท เสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้านี่ ที่ลาว นี่นิยม นำใช้ คือกันกับไทยเนาะที่ สินค้า vietnamm นี่เนาะจะขายคือกันกับไทยที่ลาวนิยมใช้เนาะ ประเทศลาวนี่แบบว่านิยมใช้ สินค้าแบบว่าหลายกว่าหมู่นี่แม่นสินค้าของไทยเนาะ ของไทยนี่ลาวนี่นิยมใช้บ่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งเนาะ หรือว่าประเภทรถนี่แม่นหยังก็ประเภทรถจักรนี่ก็นิยมใช้ของไทยเนาะ ลาวเนาะ จีนหรือว่า vietnamm นี่ก็ส่วนหลายนี่จะบ่ค่อยได้อยากใช้ปานใดเนาะ เพราะว่ามันจะบ่ทนปานใดเนาะ ของจีนกับของเวียดนี่เนาะ ถ้าว่าใช้ของไทยแล้วมันจะโอเคแน่เนาะ มันจะดนคุ้มค่ากับราคาเนาะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ มื้อนี้มามิงเว้าสั้นๆให้พี่น้องเราได้รับได้ชมเนาะ